ไปนี่กัน
ไปไหนอ่ะ อ่าได้ได้ได้งั้นผมมานี่
กูไปภัตตาคารใช่เลย
อย่านะ วิ่งเข้าวงกันตาเหลือกเลยนะ <laughs> ถ้าวงขึ้นบนอ่ะ
ตรงนี้นี่รถเปล่าวะ
ไม่น่าใช่
เนี่ยนะ
ไม่น่าใช่เอ๊ะดูดูมันใหญ่กว่ารถนะ
เหรอ
แต่ถ้าขับมาข้างหลังมอไซค์ใช่
ไม่ใช่
ใช่น่าจะฉากรถฉาก
เอ้าเบอร์สี่
ว่าสีแดงวาบอยู่เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะน่าจะเฉียว
หึเบอร์หนึ่ง
เรียบร้อย จากไปแล้ว
เอา ไปเอา
เหลือเพียงความอ้างว้าง
ไปอยู่ตรงไหนวะ ทำไมจากไปเลย โอ้นู่น
ข้ามสะพานเราไม่ข้าม ข้ามสะพาน ต้องยอมข้าม ไอ้เบอร์หนึ่ง เบอร์สามหมอไปตายตรงโน้น เอ้ยตายไหนอะเบอร์สามเอ้ยไม่ใช่เบอร์สามเบอร์หนึ่งตายไหนอะ
สามไหน เบอร์ตัวเองอะเบอร์สาม
เอออ๋อเบอร์หนึ่งตายตรงนี้อ๋อบ้านนี้บ้านนี้เจอละ นั่นนะ มันเปลี่ยนรถแล้วนั่นนะมันมีเงินหนึ่งพันแล้วนั่นนะ
เออ
แล้วทำไมเราไม่เปลี่ยนอะ
ไม่เปลี่ยน
<laughs> ทำไมอะไม่อยากนั่งรถหุ้มเกราะเหรอ <laughs> มันไม่ท้าทายเหรอ
มันไม่จี๊ด
ผมอุตส่าห์เก็บตังค์มา ผมอุตส่าห์หามาได้ตั้งเก้าร้อยห้าสิบแล้วนะขาดอีกห้าสิบเองนะจะได้รถหุ้มเกราะแล้วเนี่ย <laughs> มาเอาอะไรอะมาเอาศพเพื่อนเหรอ
ยังอยู่ไหม
มีจักรยานเสียบติดรั้วอยู่นะ มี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 นี่นี่นี่อยู่ชั้นบนอยู่ชั้นบนมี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  เพื่อนมาจอดรอเนี่ยเพื่อนเอารถมารับแล้วเนี่ย ไปรถเพื่อนดีกว่า ก็ดูสาซื้อรถ <laughs> ฝากชุดพยาบาลด้วยหนักเอาเงินไปยกให้เอาค่ารถ
<laughs>
อุตส่าห์เก็บมาเก้าร้อยห้าสิบ
กูจะขึ้นข้างบนอ่ะ
ได้โชงขึ้นไปเลยพี่ ใครขโมยตังค์ผมหมดละ เพื่อนขโมยตังค์ผมหมดละ เราต้องไปเข้าวงอีกแล้วอะ นี่ยิงยิงตรงไหนกันเนี่ยมาร์กนอกวงกันเหรอ
ใช่
ยังไม่มากันอีกเหรอ
ยังมันยังไม่ออกมา
แล้วมันอยู่ไหนกันนะตรงนี้เมื่อกี้
นั่นน่ะ มันตอบกลับแล้วเนี่ยเห็นไหม
เจอแล้ว หลังบ้านในควันนี้เอง ไม่โดนนะติดรั้วติดรั้วได้ไงอ่ะ ไม่โดนอ่ะ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ไม่โดนอ่ะ รถออกมาแล้วรถออกมาแล้ว รถควันขึ้นแล้วด้วย
รถควันขึ้นเหรอ
ใช่
อยู่ไหนวะ
มาขวาขวาของมาขวากำลังขับออกมาแล้ว ด้านขวาของมาขวา นั่นนะไปทางยี่ห้าแล้วควันขึ้นไปเลยชนสักทีดูวะ ไม่ชนวะ มีมอไซค์ขับนำด้วยนะ ไปดีกว่าเรางั้นนะ Let's go
เสียงยิงจากรอบทิศ
ปกติ แสดงว่าปกติ
นี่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 
ไหนเอ่ย
เปี๊ยะเขาให้ เปี๊ยะเขาให้
รถถังเหรอ เคาะไปเรื่อยๆได้รถถัง
อุ้ย
damage เข้าอยู่ นั่น damage เข้านะมันขยับหนีนั่นนะ แถวนี้ได้อยู่นะหินเนี่ยเล่นแล้วก็ปีนขึ้นไปเรื่อย เอ้ยมันจะไปปะทะรถถังเหรอ่ะเราก็หุ้มเกราะเหมือนกันแต่เราสู้เขาไม่ได้
ใช่
เราแตกก่อนนะถ้าเกิดว่ายิงพร้อมกันนะ แต่มันก็ยิงเราไม่เข้านะ
โอ้โห
พี่อยู่ตำแหน่งคนขับเลย
คือกูเห็นคนนึงอะ
เอา รถถังโดนระเบิด หลังเหรอ เดี๋ยวหลังรถตีลังกาหลังหลังหลังมาฟ้าหลัง น็อกหนึ่ง อยู่ที่รถ เดี๋ยวออกขวาวิ่งออกขวา รถถังมารถถังมารถถังมา มึงมา มาไอ้รถถังมา เอ้ยวิ่งออกวิ่งออกลา เอ็น ดับเบิลยู เอ็น ดับเบิลยู เอ็น ดับเบิลยู ตีลังกาทีดูวะไม่ตีลังกา
ไอ้เหี้ย
ขึ้นรถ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  ออกออกออกโดนยิงแล้วขึ้นรถ ฮิวฮิวฮิวโดนยิงแล้วขึ้นรถเลย <laughs> มีเครื่องมือผ่าตัดอยู่พี่ เครื่องมือผ่าตัดชุดเครื่องมือผ่าตัดเอาไปใช้ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไอ้นี่อยู่
ไอ้เพื่อนเอาไอ้เพื่อนเอา พี่ฮิวไปก่อนเครื่องมือผ่าตัดเอาไปใช้ได้นะ
กำลังจะเก็บเก็บไม่ได้ที
เอาเลยเอาเลย
โอเคเก็บได้ละ
เดี๋ยวมีอะไรในนี้มีอะไรอะ เอ็ม เค เอาเกาะสามมา
ฮะ เอ็ม เค เหรอ
เอ็ม เค เอ็ม เค เอาไหม เอาโดดเลย อ่า เข้าวงค่อยเข้าวง นั่นแหละสวย แอบเพื่อนแอบ แอบ แอบ เมื่อกี้ใครเคาะ ใครเคาะพี่เชา
โอ้ยเยอะเกินแต่ละที่
ขึ้นรถสิ รออะไรล่ะก็เยอะ มันอยู่หลังเนินอะ คนละจุดกับที่เพื่อนยิงนะ เพื่อนยิงอีกที่
อืม แต่อยู่ที่บ้านเนี่ยกูกลัวมันหลอยหลังเอาไง นั่นน่ะ อยู่ที่บ้านโดโดแล้วนั่นน่ะในโรงนาน่ะ
เห็นเลยแหละ
น่ะวิ่งอยู่นั่นน่ะ
เพื่อนยิงโดนอยู่นะ พัก พักเฉยๆไม่มีอะไร ถอยได้ไหม ถอยไปจอดที่เรียบๆได้ไหม ไม่รู้ไปอยู่ในหลุมเนี่ยขวามือเนี่ย ในหลุมเนี่ย ระหว่างเนินดินเนี่ย ในอยู่ในร่องเนี่ย ลงไปอยู่ในร่องข้างล่างอ่ะ เออ นี่แหละ ได้ไม่โดนยิง มันอยู่ใกล้มากนะ ใกล้มากนะ ป่าแลกกัน
อืม
ป่าแลกกัน ยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้ เพื่อนอย่าไป
ประชิดเลยประชิดเลยประชิดเลยเดี๋ยวกูไปไอ้ขับรถล่อมันให้เอาเลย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 
ตายหมด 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 คูณแปดเอามา ขอ ขอบใจ ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ขึ้นรถดีกว่า
อุ้ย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 เดี๋ยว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 
จะระเบิดแล้วเหรอ
จะระเบิดแล้วรถ
หากระเป๋าซ่อมครบวงจรนะช่วยได้อยู่
ไม่ใช่อะไรไอ้ตรงหลุมที่เรามาก่อนหน้าเนี้ยเหมือนมีคน
มีคนเข้าแล้วเหรอ
อืม
กำลังเดินฮิวอยู่ เฮ้ย โอ้ย กำลังจะกินนงกินน้ำกินยงกินยา จอดก่อนได้ไหม
นั่นน่ะเห็นไหม
โอเค เห็นละ เอามีเจ้าของ
เอ้าไอ้เหี้ย
รถจะระเบิด รถจะระเบิด ต้นไม้ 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 ต้นไม้
อื้อหือโดนแล้วนะ
รีบเคลียร์แล้วมาดึงด้วยนะเพื่อน เอ
เรียบร้อยไม่ทันได้เคลียร์
อ